เมล่อนที่ผมปลูกไว้ในกระถางปูนเนาะครับ ตอนนี้อายุหลังผสมเกสรสิบห้ามื้อแล้วเนาะครับทุกคน ลูกเขาเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้ลูกคอที่สิบ สิบสี่เนาะครับทุกคน ตัวนี้คอที่สิบห้าเนาะครับนี่ เดี๋ยวผมสิสั่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับว่า ตอนนี้น้ำหนักเขาได้จักโลแล้วเนาะครับเนาะ กระถางกะความกว้างเนาะครับสี่สิบเซนเนาะครับนี่ ความยาวแปดสิบเนาะครับ ความสูงเนาะครับนี่สามสิบเซน อันดับแรกคือการใส่หินเนาะครับนี่ใส่หิน ใส่หินตัวนี้แล้วก็คู่หนึ่งแล้วก็สิใส่ทรายคู่หนึ่งก็เฮาสิใส่ดินเลยเนาะครับทุกคน ต่อมาก็สิเป็นการใส่ดินเนาะครับ หน้าดินธรรมดาเนาะครับ ผมได้ใส่ดินเสร็จแล้วเนาะครับ ต่อมาก็สิเป็นขี้งัวหมักเนาะครับ หนึ่งคุคือกันเนาะครับนี่ ใส่ไปเลย ใส่แล้วผมก็สิพรวนดินให้มันเข้ากันเนาะครับ เดี๋ยวปลูกให้เบิ่งเลยเนาะครับนี่ อุ้ย ไปเอากรรไกรมา อื้อ นี่เนาะครับ ฉีกออกสีเลย นี่เนาะครับ อุ้ย แตก เอ้า อุ้ย เสียเลยวะ ดินเปียกโพด เอาลองปลูกเบิ่งเนาะ ตัวนี้นี่สิแกะค่อยๆเนาะครับทุกคนนี่ หากเขาเริ่มออกข้างแล้วเห็นบ่ ขาวๆเนาะครับนี่ ผมแกะอันนี้โพดออกหนึ่งปลูกเสร็จเนาะครับ รดน้ำเลย เมลอนอายุสิบเอ็ดมื้อหลังจากที่ผมปลูกลงกระถางเนาะครับทุกคน เขาเริ่มมีใบจริงเนาะครับ เดี๋ยวจะนับให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะครับ ห้า น้อยๆเนาะครับนี่ ถ้าเห็นแขนงเนาะครับ มันอยู่น้อยๆจังซี่เนาะครับ ให้ทุกคนเก็บออกเลยเนาะครับนี่ เก็บออกเลย นี่ เก็บออกแบบนี้เนาะครับ นี่เนาะครับนี่ เฮาเก็บแต่น้อยๆจังซี่เนาะครับ มันบ่เฮ็ดให้ต้นเมลอนเฮาเป็นแผลเนาะครับเนาะ แล้วก็มื้อนี้ผมก็สิพาทุกคนเนาะครับมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นเมลอนเนาะครับนี่ ปุ๋ยที่เฮาสิใส่ครับก็เป็นปุ๋ย สิบหก สามโตเนาะครับ สูตรเสมอเนาะครับนี่ มันเริ่มเปื่อยเนาะครับนี่มันถึกอายฝนเนาะครับนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับใส่ได้คือเก่านี่ ใส่แบบบางน้อยๆเนาะครับบางๆเนาะครับนี่ ต้นเขายังน้อยอยู่นะครับต้นเขายังอ่อนเฮาอย่าใส่หลายจนเกินไปเนาะครับนี่ นี่เนาะครับบ่ต้องใส่ใกล้ต้นเนาะครับทุกคน ใส่หะสีห่างๆแน่เนาะครับเนาะใส่แล้วเฮาก็รดน้ำตามทันทีเลย มาเบิ่งเมลอนเนาะครับที่ผมปลูกไว้ในกระถางเนาะครับทุกคนตอนนี้อายุเขาได้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะครับนี่ เขาเริ่มมียอดเนาะครับเฮาได้พันธุ์ของเขาแล้วเนาะครับนี่ตอนนี้อายุเขาได้ครบยี่สิบเก้ามื้อเนาะครับ อีกมื้อหนึงก็ถึงหนึ่งเดือนเนาะครับแต่เฮาสิมาผสมเขาเนาะครับนี่ผมได้เฮ็ด แขนงเนาะครับให้เขาสมบูรณ์แล้วเนาะครับทุกคนแขนงที่ผมสิผสมเนาะครับ อยู่ที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนาะครับข้อที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนาะครับนี่นับจากใบทั้งไต่ลงไปเลยเนาะครับนี่โอ้นับจากใบทั้งไต่ลงไปเลย นับจากใบทั้งไต่ขึ้นมาเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนาะครับนี่ผมจะเอาไว้ข้อที่สิบสี่ สิบห้าเนาะครับสิบหกเนาะครับนี่ พวกหนวดที่เป็นจังซี่เนาะครับตามขอตามหยังเนาะครับเฮาก็สิเก็บออกให้หมดเนาะครับนี่นี่ปล่อยให้ยอดเขาขึ้นมาเนาะครับมันก็สิมีดอกตัวผู้เนาะครับนี่ดอกตัวผู้สิเป็นจังซี่เนาะครับดอกตัวผู้มันสิอยู่ตามขอเนาะครับนี่ตามขอจังซี่เขาเอิ้นดอกตัวผู้ถ้าเป็นดอกตัวเมียตัวที่เฮาสิผสมไว้กินเนาะครับนี่ผสมให้มันออกหน่วยเนาะครับนี่มันสิออกมาตามแขนงใบเนาะครับนี่หน่วยเขาสิเป็นจังซี่เนาะครับนี่หน่วยเขาสิเป็นกระเปาะจังซี่เนาะครับนี่ เดี๋ยวผมสิผสมให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะครับว่าเฮาสิผสมแบบใดเนาะครับนี่เฮาสิเก็บดอกตัวผู้ต้น ต้นอื่นหรือต้นเดียวกันก็ได้เนาะครับนี่เดี๋ยวผมสิเก็บต้นนี้เนาะ เพราะว่ากระถางหนึงผมปลูกสองต้นเนาะครับนี่เดี๋ยวผมสิฉีกออกก่อนเนาะครับนี่ว่าเฮาสิเอาไปผสมกับดอกตัวเมียจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ ผม ฉีกดอกตัวผู้ให้เบิ่งเนาะครับนี่ นี่ นี่ดอกเวลาเราฉีกไปแล้วเนาะครับมันสิเป็นจั่งซี้เนาะครับนี่เราก็สิเอาไปแต้มเนาะครับในกระปุก กระปุกเกสรตัวเมียเนาะครับนี่เดี๋ยวสินี่ นี่เนาะครับ เราก็แหย่ลงไปเลย นี่นะครับ แหย่ไปเลยเนาะครับเพราะว่าดอกตัวเมียเนาะครับเขาสิมีสาม สามกระปุกเนาะครับที่อยู่ข้างในดอกสีเหลืองตัวนี้เนาะครับทุกคนเห็นบ่นี่ เฮาเคลียร์เนาะครับให้มันให้มันถืกให้หมดเนาะครับทั้งสามอันเนาะครับถ้าว่าถืกตัวใด บ่ถืกตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับ ดอกมันไอ้ ที่เฮาผสมเนาะครับมันจะ บิดเบี้ยวเนาะครับมันบ่เสมอกันเนาะครับเฮาก็ต้องเคลียร์ให้มันเสมอให้มันได้สามอันเนาะครับนี่เห็นบ่ นี่นะครับผมสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่ ข้างในเนาะครับมันสิเป็นตุ่มเนาะครับสามอันเนาะครับทุกคนเห็นบ่ นี่ นี่เนาะครับ เราต้องผสมให้มันได้ทั้งสามอันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็ผสมเสร็จแล้วเนาะครับผมก็สิเขียนวันที่ไว้เนาะครับว่าเราผสมวันที่เท่าใดเนาะครับเราก็นับไปอีกประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้ามื้อเนาะครับเราจะได้เวลาตัดเนาะครับบางเทื่อผมก็ฉีกเนาะครับนี่ดอกตัวเมียแบบนี้เนาะครับทุกคนนี่ ฉีกเพื่อให้มันผสมง่ายเนาะครับเวลาที่เราผสมเนาะครับเป็นช่วงเช้าเนาะครับประมาณสองโมงถึงสามโมงเช้าเนาะครับมันจะผสมติดดีเนาะครับช่วงนี้ตัวนี้ผมก็ผสมเสร็จแล้วเนาะครับเราก็สิเด็ดยอดเนาะครับนี่เด็ดยอดออกสีเนาะครับนี่ เห็นบ่ยอดแล้วก็หนวดเนาะครับแขนงเนาะครับป้ายแบบนี้เนาะครับที่เราผสมแล้วปุ๊บนี่เราก็ตัดทิ่มเลยเนาะครับนี่ ตัวนี้ผมก็ได้ตัดแล้วเนาะครับนี่ นี่เสร็จแล้วเนาะครับถือว่าผสมเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าไปเบิ่งเนาะครับเฮาสิผสมอีกสองข้อสามข้อเนาะครับแล้วก็ที่มันติดแล้วเนาะครับเฮาก็คอยมาคัดเอาอีกเนาะครับว่าเฮาสิเอาลูกใดเนาะครับที่มันสมบูรณ์เนาะครับเก็บไว้หนึ่งลูกเนาะครับทุกคนมาเบิ่งเมลอนเนาะครับหลังจากที่ผมผสมเกสรไปแล้วเนาะครับห้ามื้อเนาะครับนี่เขาสิใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะครับทุกคน นี่เนาะครับ ใหญ่แล้วเนาะครับนี่ห้ามื้อประมาณส่ำกำปั้นเนาะครับนี่ประมาณนี้เนาะครับนี่ถือว่าใหญ่เนาะครับสมบูรณ์ แล้วก็ตัวนี้สิเป็นสี่มื้อเนาะครับนี่ สี่มื้อนี่สี่มื้อ สี่มื้อ จะน้อยกว่าตัวนั้น เนาะครับแค่มื้อเดียวเนาะครับนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะครับตัวนี้ผมก็สิมาเติมปุ๋ยเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงขยายเนาะครับนี่ขยายลูกขยายผลเนาะครับนี่ผมสิใส่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะแต่ก่อนเราใส่สูตรเสมอเนาะครับบัดนี้เราก็มาเปลี่ยนปุ๋ยเนาะครับเนาะ แต่ก่อนมันเป็นสูตรเสมอสิบหก สามโตเนาะครับแล้วก็ ผมสิมาเปลี่ยนปุ๋ยเป็นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะครับนี่เราสิมี ไนโตรเจนเนาะครับลดไนโตรเจนลงแล้วก็เพิ่มโพแทสเซียมเนาะครับนี่เพิ่มโพแทสเซียมให้ เขาขยายผลเนาะครับขยายลูกเนาะครับนี่เราใส่ไปเลยนี่ประมาณนี้เนาะครับ กะว่าประมาณจักสองช้อนเนาะครับนี่ต้นละหนึ่งช้อนเนาะครับนี่หนึ่งช้อนประมาณนี้ หลังจากที่เราใส่ใส่แล้วเนาะครับทุกคนใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะครับนี่เราก็สิรดน้ำตามทันทีเลย รดน้ำเนาะครับ เรารดน้ำเนาะครับบ่จำเป็นต้องถืกใบเนาะครับเนาะเราถืกแค่ดินก็พอกับเม็ดปุ๋ยให้มันละลายเนาะ เมลอนที่ผมปลูกไว้ในกระถางปูนเนาะครับตอนนี้อายุหลังผสมเกสรสิบห้ามื้อแล้วเนาะครับทุกคนลูกเขาเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้ลูกข้อที่สิบ สิบสี่เนาะครับทุกคนตัวนี้ข้อที่สิบห้าเนาะครับนี่เดี๋ยวผมสิชั่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับว่า ตอนนี้น้ำหนักเขาได้จักโลแล้วเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเราก็สิ ชั่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เอ้ย กดก่อน กดก่อน เวลาที่เรายกไปเนาะครับ ถ้าว่ามันนี่เนาะ มันจะล็อกเองมันเนาะ โอ้ นี่ล็อกแล้ว หนึ่งโลหนึ่งขีดแล้วเนาะครับ โอ้ ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับทุกคน หนึ่งโลหนึ่งขีดแล้วเนาะครับ แต่ว่าตัวนี้เนาะครับ มีคนโจ้งแล้วเนาะครับ เอาออกก่อนนี่ เมลอนที่ผมปลูกไว้ในกระถางปูน ตอนนี้อายุเขาได้ครบ สามสิบ มื้อเนาะครับ หลังผสมเกสร เกิดปัญหาอีกแล้วเนาะครับทุกคน ตัวเก่าเนาะครับ กระถางเดียวกันตัวนี้ก็ลูกแตกเนาะครับนี่ ตัวนี้ก็อู้ลายกำลังสวยนะครับทุกคนนี่ ลายกำลังสวยงามเนาะครับ กำลังขึ้นลายเนาะครับนี่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกเนาะครับนี่ เกิดเหตุเนาะครับนี่ เห็นบ่ ลูกแตกอีกเนาะครับทุกคน บางคนเขาก็บอกว่าให้งดน้ำลงเนาะครับเนาะ ผมก็งดแล้วเนาะครับ มันก็เอาบ่อยู่เนาะครับทุกคน บางคนก็บอกว่ามันเป็นกับสายพันธุ์เนาะครับ เฮาปลูกนานี่บ่ได้เนาะครับ มันเป็นแตงโม เอ้ย แตงโม มันเป็นเมลอนที่เขาปลูกหน้าร้อนเนาะครับ เอามาปลูกหน้าหนาวเนาะครับ มันบ่บ่ถือกันกับอากาศเนาะครับ มันก็เลยแตกเพิ่นว่าซั่นนะ นี่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ตัวนี้ผมก็ได้เลาะทดลองปลูกเนาะครับ เฮาคอยพัฒนาและแก้ไขต่อไปเนาะครับเนาะทุกคน เดี๋ยวผมสิสั่งให้เบิ่งเนาะครับว่าลูกนี้น้ำหนักจักกิโลเนาะครับ เปิดก่อนหนึ่งโลหนึ่งขีดกับหนึ่งโลสองขีดเนาะครับทุกคน มันแตกจั่งใดวะเบิ่ง โอ้ยะเลยครับทุกคน ขึ้นลายกำลังสวยๆเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็ผมสิชิมเบิ่งว่าหลังผสมเกสรแบบนี้เนาะครับ เขาสิมีความหวานยังเนาะครับนี่ ตัวนี้เป็นพันธุ์ไข่มังกรเนาะครับนี่ อู้ยหน่วยกำลังงามเนาะครับนี่ แตกเสยเนาะครับ พาเดี๋ยวจะพาเลย อู้กรอบดังกรอบเลยวะพาเบิ่งหวานบ่ อู้ยสีกำลังงาม ตัวเก่าเนาะครับที่ผมปลูกไว้ในกระติกเนาะครับทุกคน ตัวนั้นกะหน่วยกำลังไปสวยเนาะครับนี่กำลังได้สวยๆเนาะครับ ตัวนั้นเกิดหะรากเน่าโคนเน่าเนาะครับ เป็นเชื้อราเนาะครับเฮ็ดให้รากเน่า ตัวนั้นผมก็หดน้ำหลายจนเกินไปเนาะครับ หดเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นเนาะครับ รอบนี้ก็ว่าสิบ่แตกเนาะครับ เกิดปัญหาอีกเนาะครับทุกคน บ่เป็นหยังค่อยแก้ไขไปเรื่อยเนาะครับ ค่อยปรับปรุง เฮาบ่ได้ปลูกไว้เพื่อจำหน่ายและขายเนาะครับเนาะ บางเทื่อเฮาก็สิปลูกไว้กินเองเนาะครับทุกคน นี่ มันเป็นปลูกแบบเมลอนปลอดสารเนาะครับนี่ ปลอดสารคือเฮาก็สิใส่เคมีผสมกันแหน่เนาะครับเนาะ บางคนสิปลูกอินทรีย์ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ แต่ผมปลูกแบบสลับเคมีเนาะครับ เฮาก็สิรู้ว่าระยะที่เฮาปลอดภัยเนาะครับ บ่มีสารตกค้างเนาะครับ มันก็สิปลอดภัยกับสำหรับคนกินเนาะครับนี่ สีสันกำลังงามเนาะครับ สีกำลังออกส้มๆเนาะครับทุกคน เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ ตัวนี้ หวานกว่าตัวเก่าเนาะครับเนาะหวานตัวเก่าแล้วก็สิออก นุ่มๆนะครับเวลากัดไปเนาะครับมีกลิ่นหอมเข้ามาเลยเนาะครับ กลิ่นหอมเข้ามาขึ้นจมูกเนาะแล้วก็มีความหวานอ่อนๆเนาะครับ แล้วก็ กัดเข้าไปเนาะครับนุ่มๆเนาะครับเนี่ย ความกรอบก็ยังมีอยู่ ถือว่าใช้ได้เนาะครับทุกคน อืม ปลูกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าภูมิใจตัวเองเนาะครับเนาะเรายังมือใหม่เนาะครับทุกคน อืม เดี๋ยวผมสิปลูกจนให้มันได้เนาะครับลูกที่มันสวยงามเนาะครับ บางคนเขาเก่งเขารู้เนาะครับบางคนเขาก็บ่ได้บอกเราหมดเนาะครับว่า วิธีการปลูกเมล่อนเนาะครับมันเป็นสูตรของเขาเนาะครับเนาะตรงนี้เราก็งมๆหาๆเนาะครับปลูกไปเรื่อยๆเนาะครับทุกคนหวังว่าเนาะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะครับ ที่มักอยากปลูกเมล่อนไว้กินเองเนาะครับในกระถางปูนในกระติกน้ำหรือในกระกระถางพลาสติกเนาะครับทุกคนหรือบางคนสิปลูกในถุงยางเนาะครับถุงพลาสติกเนาะครับเนาะสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ